สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ตีใหญ่จากแดนมังกรเล่นต้นขี้เหล็กครับ SANY SY215C Super ACE
เลยนี้ไปมันจะมีต้นแดง
โอ้ยเจอมิมพี่น้อง โอ้โห มิมครับมิม มิมรุม ต่อยแมคโครเลย นี่ 215C Super ACE เคลียร์ลิงงานขยายทางครับ บุกไป เดี๋ยวผมต้องถอยไกลๆก่อน เพราะว่า <laughs> มิมนั้นเป็นหมื่นๆเลยครับ ค่อยๆครับค่อยๆK7B ครับ ฮายาบ้า 22 ตัน เสียงมีครางครับนะ คาวาซากิ K7B ACE ครับก็เป็นระบบคล้ายๆ power นะพี่น้อง เราขับ รถยนต์รถเก๋ง จะนุ่มนะครับจะเบา ACE Advanced Control Electronic ค่อยๆไปครับค่อยๆไป <laughs> จราจรอาจจะติดขัดนะครับ 0.93 ลูกบาศก์เมตร สำหรับปุ้งกี น่าจะหยุดพักเที่ยงพี่น้องนะครับตอนนี้จะเที่ยงแล้ว ก็ค่อยเป็นค่อยไปครับ สนใจก็เข้าดูได้ครับ ท่านใดที่ ต้องการใช้รถขุดนะครับ สอบถามได้ หรือว่าต้องการใหญ่ๆอย่าง 215C Super ACE ก็สอบถามได้ครับ หรือเป็น 104 พี่น้อง 104 140 LC หรือเป็น 205H แล้วก็ 15 นี่จะมีงานนะครับ อยู่ขอนแก่นบ้านแฮด SANY มือสองครับ ไป ท่านใดที่มีทุนไม่เยอะไป จัดได้เลยครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ